ก็ ต้อนรับเข้าสู่ part ที่เก้าเลยนะครับ กับบรรยากาศฝนตกฮูลา แล้วมันมีไฟตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เสียงมันค่อนข้างน่าอยู่มากเลยครับ I'm here. ใครเลยคริสปะ ผมมาถึงสะพานแล้วครับ ตรงนี้มันน่าจะ อ๋อ นี่แอนนา อ๋อ สาวน้อยเรา เทพ sniper ไว้กอด หน่อย
You made it.
จะทำได้
I was worried sick while you were running around in that terminal.
อืม คือเป็นห่วงเรา แหละ
Yermak said you brought the sleeper carriage. You are simply the best. Sorry I'm talking so much, but I missed you.
Sleeper carriage เอาที่นอนมาเหรอ ใช่ ไหมที่นอนมา
Okay, okay, back to business.
Sleeper คือ sleeper ที่แบบ
<clears throat> Damned cough.
ลงทางอะไรวะ
I guess I spent too much time in that.
โชว์ความดำ แอส
So, they have more guards than we anticipated. It seems risky, but Crest says such caravans are usually commanded by a captain.
อ๋ อ คือเจอศัตรูมากกว่าที่
So if we capture him, the others will surrender.
ที่คาดเอาไว้นะครับ เราให้ทำไงอ่ะ
They have about fifteen guards. Four at the tugboat ladder, sentries at the pier. Sam will take the right flank. Come in, Sam.
โอเค ปีกขวานะครับ แซมจัดการให้
To the left of the hangar. Come in.
ลุกอยู่ลงลงเครื่องบินเหรอ hangar มีด้วยเหรอวะแถวนี้มีโรงเครื่องบินด้วยเหรอ พอดีเจอโรงรถนะครับที่เจอโรงเครื่องบินด้วยนะฮะ
Crest has scouted out the
โดนไปได้ไหม <laughs> ถ้าเป็น Dying Light โดนแบบพวกอะไรนะ รถลวดหนามอะไรเงี้ยครับเสียง เสียงเลือดออกคือชัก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  <laughs> นอกเรื่องแล้วเปลี่ยนเกมเฉย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลง Dying Light นะครับ จะเปลี่ยนวิธีการลงด้วยอาจจะแบบเห็นหน้ามากขึ้นนะเออ จะเป็นมุมขวาแล้วกัน หน้ากล่างซ้าย ประมาณนั้นแหละที่หนึ่ง <laughs>
Some of the guards might fall asleep.
ต้องดูความเหมาะสมของแต่ละเกมด้วยนะครับนี่ที่มันศัตรูนี่หว่า จัดให้เข้าหน้า เฮ้ย เรียบร้อยเข้าหน้า เอาชิบหายแล้ว Open fire ใคร he's been spotted ใครอะ he กูเหรอ โอ้ยแม่นจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงอะไรโป้งเข้าหน้าให้ ปืนนี้ยิงไกลได้ครับอย่างกับ sniper ก็มันคือ sniper นี่หว่า เข้าหน้าให้หน่อย โป้งเข้าได้แม่นอย่า แม่นมาก ไม่โดนไอเวน โอเค แม่นจังว่าแอนนาวันดาววันดาวอย่างเดียวเลย
The barges are clear.
พอดีแบบเป็นสาย sniper เนี่ย
I laid down my weapons already.
อะไรถอดอะไรถอดอะไรเท่านี้ ลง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 ตรงนี้แหละเออโอเค ไม่น่ามีอะไร เก็บเก็บเก็บไปเก็บพงเก็บของให้หมดอืม Come on baby Come on baby เออ มันเก็บได้แต่ปืนอ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วเอ้าเอาเพื่อนนี่วันนี้มันดุกใช่ไหมนะ ดุกหรือแซมวะ น่าจะแซมมั้ง เอ๊ะ ต่อยหน้าแม่งเออเออเออสองดอก ใครวะเนี่ยเพื่อน <laughs> อันนี้คือยอมแพ้แล้วเหรอ โอ้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ต่อยหน้าแม่งเออ ทำเป็นล้มทำเป็นอะไรต่อยฟันหักให้จบดีกว่าตายนะเออ โอเค อ่า นี่คืออะไรมุดเหรอ <laughs> ให้มุดเนี่ยนะ ไม่อ่ะ เดินได้ขนาดเนี้ยจะมุดอีกเหรอ ผมไม่ชอบสีแดงครับขออนุญาตชึบหน่อย สักชึบสักชึบ อืม ลองเลยอุ้ย <laughs> หมวกลอยหมวกลอยครับ อะไรก็ตะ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 ปอตะปะอะไรอ่า ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าเอออุ้ยหมวกปลิวไปนู่น โอเคขอของเลยนะ ห้องนี้ไม่มีคนครับ อะไรครับเนี่ย จะไปฝั่งนู้นก็ มันเวิงว้างไปหน่อยเวิง เคว้งคว้างไปหน่อยเออเวิงว้างก็มาว่ะ เฮ้ยนี่มันหมวกสามพับจีปะเนี่ย รูทรูท เอ้ย ลงได้ใช่ไหมจะตายไหมเนี่ยผมตายมาหลายรอบเลยนะลงแบบสูงๆอะไรเงี้ย ก็จะเซ็ง แบบเอี่ยงวะตายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เก็บทีละรอย อะไรครับเนี่ยเก็บทีลอย เฮ้ย
Don't shoot!
อย่ายิงอย่ายิง
I can pay the, the goods, take them!
ผมจ่ายฉันจ่ายได้นะมีสินค้าจ่ายได้ อะไร
Stay calm, it's us!
สเตคามิสัตใครอ่ะ อ๋ออ๋อไม่พูดกับเรา ดุกพูดกับเราครับ
Great job, Artyom.
เยี่ยมเลยอาเดียมคริส
Artyom, all of our guys are fine. You did great.
ทำดีอีกแล้วเก่งอีกแล้ว
A shame we couldn't do it quietly.
So, you guys ready to set off?
Too late if you're not.
ไปดีป่ะ
We have no time to waste.
Good luck, guys. I hope the winds are fair and the waters are smooth.
คือ
And Artyom,
จะให้เราแล่นเรือไปไหนเนี่ย
watch it out there.
Oh yeah, we're gonna need that luck, all right. Fair winds.
แฟร์วิน
Hurrah! Man your stations, weigh anchor!
เดี๋ยว
We're gonna go about halfway there, then wait in the reeds until about four o'clock.
คือจะแล่นเรือเห รอโอ้น่า สภาพนี้น่าจะแล่นเรือจริงๆเห รอครับ
We want to get there early in the morning when the fog is the thickest and the air is creepy after the morning prayer.
โอ้โห นึกว่ากล้องแคนนอน แบบตรง ไหนที่เป็น exposure ก็ exposure หนัก มากนะครับเป็นเทคนิค การถ่ายภาพนะ แบบว่า เอ่อ ไปตรงไหนที่มันแบบค่าแสงสูงๆก่อนนะฮะ ไอ้พวกมืดๆนี่ไปดึงทีหลังได้นะ เอ้ยให้มันมืดก่อนดิ ใช่หรือว่าแสงก่อนวะ เออ แสงก่อนนะครับ ตรงมืดๆมันดึงขึ้นได้นะ เออ ท้องฟ้าก็ปรับไฮไลท์ได้นะครับ นี่ อ๋อ ขับเรือมาตรงสะพานนั่น นะฮะ
Artyomich, Duke, we're on final approach.
เอ้ย ดุ๊ก รู้สึกว่าเราจะมาถึงแล้วนะ
There.
ยังไง
See that fire at the very top? That's the control post. What used to be anyway.
นี่อ๋อแฟนนั้นใช่ ไหมโอเค
Now it's a shrine.
เป็น control room นะ
Блять, closer to God at the top, you see.
เป็นศูนย์ควบคุม เออ
That's where you have to go. I'll distract the guards now.
เดี๋ยวฉันจะล่อกาแถวนี้ให้
Hey, you ashore!
เฮ้ย ไอเวน
Catch the line!
จับกูให้ได้ดิ Fanatic Fanatic
Hey, sailor!
เอ๊ะ มันมันความหมายของว่าแฟนมันนะ
What did you do to your barge? What you gonna sell now?
<laughs> คู่รัก
Whoa, you're so funny!
โอเค
Jackass, блядь. You have a tarp, funny man?
So, Artyom, shall we move?
เฮียเทียม
Whoever gets there
ไปเลย
We ran some driftwood at the stern, ripped the whole side apart.
first wins. Break a leg.
จัดการ เอาเลย
Had to run the barge ashore.
ไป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  อาเทียมลุก โอเคออร่าเคลื่อนที่ไปยังจุดนัดพบแบบเงียบๆแล้วนะครับ เป็นการแปลที่ตรงเหลือเกิน ผมอ่อนทางการแปลนะผมขออภัย คือผมเน้น character เป็นหลักอะผมต้องขออภัยทุกคนเลยนะที่แบบมาเพื่อเรื่องการแปลนะไปดูchannel ที่แบบสนุกเรื่องได้นะครับทีนี้แบบเน้นสนุกเน้นฮาเน้นแบบ เออชื่นชมเกมเก่าๆมารีวิวอะไรยีนะเออนะครับ รีวิวที่แปลว่ารีวิวจริงๆอ่ะไม่ใช่รีวิวแบบว่าอืมคัดแต่ของนั่นของนี่มานะครับถ้าจะทำแย่อีกทีนะเป็นรีวายอะไรอย่างเงี้ยนะเออไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ก็คาดว่าจะทำอยู่เหมือนกันเนาะเออ พูดอะไรกันเนี่ย อุ้ยหลับว่ะ ว่าไงอ่ะนี่เตะหน้าให้ โอเคปึ๊บอืม เช็คแผนที่ครับข้างหลังเราไปข้างหลังสินะ ได้จะว่าแจ่ม แถวนี้จะมีใครเปล่าวะ หวังว่าจะไม่มีนะ Hello everyone here. Hello ทำอะไรนะ กูฆ่ามึงได้นะ โยนโยนกระป๋องเหรอ ไปโยนไปนั่นแล้วกัน แม่งไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลย ได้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  ไปใกล้ๆเนี่ยเออ ต้องรอเป็นหนึ่งตัวก่อนนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ต้องแบบทีหลัง โอเคโอเค นี่น่าจะไปได้ ดับไฟให้หนึ่งดอกพอดีเป็นคน ชอบประหยัดไฟเฮ้ย เอาเห็นคนเห็นกูอีกไอ้เวน เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน แม่งไม่เปลี่ยนให้ผมไม่เป็นไรสงสัยลืมปรับภาษา เฮ้ย เล็งไม่ work ว่ะแม่ง scope ไกลเกิน เอ้ยเอ้ยเออเออสองสามสี่นัดตาย จริงๆมันควร stealth นะตรงนี้ ถ้าไม่ stealth ก็จะแบบเนี่ยอาจจะจบไม่ดีได้นะครับไม่เป็นไรไม่เน้นจบดี เน้นตามน้ำ ให้เนื้อเรื่องมันสมจริงครับ โอเค เล่นอย่างไรให้ไม่ตายเล่นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ขารู้ไหมกูตายไปสิบรอบแล้วตัดออกเฉยๆ เออเออเออ อ่าโอเค ของแต่งก็ก็มีเยอะเหมือนกันนะเออว่าไปละ เฮ้ย เราควรไปทางไหนอะตรงนี้หรอ มีแหลกนิดนึง ไปไงอะไปทุกที่ เฮ้ย เล็ง มัน <laughs> จะยิงสวนมาใช่ไหม เฮ้ยสวนจริงด้วยสวนจริงด้วยสวนจริงด้วยเล็งดีๆเอ้ยหน้ามาหน้ามาเข้าหน้าไปหนึ่งดอก แม่นบัลละ เอ้า Slender ซะงั้น เออ ต่อยหน้าแม่งไงสัตว์โอ้โหยิงกูเยอะว่ะ เออไอพวกนี้นี่มา สุดยอดจริงๆทำอะไรมา ชี้ปืนที่กูเวน นี่ <laughs> อ่าตัวนี้ไม่ครับไม่มี อ่า อืม ก็เปิดหน่อยก็ดี <laughs> มองไม่เห็น ปุ๊บอ่าเฮ้ยอะไรทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยนายทำอะไร ต่อยหน้าให้ สามสาม แวบโอเค จัดว่าแจ่มนะครับโอเคขึ้นข้างบน โอ้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ดึงไหมดึงเออ โอเค เฮ้ยอาเทียม ก็ถึงเป้าแล้ว นายนี่เงียบจริงเงียบห่าอะไร <laughs> ระเบิดแล้ว ไม่ใช่เงียบครับควายไปค่อนข้าง เฮ้ย ทำไมอยู่กันเยอะจังอะนาย หวังว่าใครจะจับไม่ได้นะ ค่อยๆ stalking ตามมาแล้วก็ต่อยหน้าแม่ง <laughs> คนใจบุญ ไม่เลือกฆ่า เลือกจะอยู่ต่อ เชฟก่อน <laughs> เสียว โอเค ไปไปต่อหวังว่าทุกคนจะไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้สวัสดีนาย ป้ายอะไรนะอ่านไม่ออก ไม่เรือว่ะ กระโดดลงเรือได้ไหม มันไปไม่ได้ดิ ต้องทำไงต้องยิงก่อนนะยิงไม่ได้ดิ อุ้ยไม่ได้ว่ะ คือมัน ไม่มีทางอื่นอีกแล้วเหรอ กูเดินเลยนะ กูเดินเลยนะโอ้โหไม่รู้อีกเหรอ เดี๋ยว ทำจริงมองไม่เห็นเหรอ กูถามจริง เราปฏิเสธ ปฏิเสธอะไรกันนะ ยิงแม่งได้ไหม คือแม่งมองไม่เห็นผมจริงๆครับเนี่ย หลุดมาขนาดนี้แล้ว เห็นไหมลงมาลงมาลงมา เออเดี๋ยวจะเล็งดีๆ เล็งดีๆมองเห็นเปล่า อ้าวนายข้างหลังก็มองไม่เห็นผมเข้าหน้าให้นี่ไงแม่งยิงหลังที่ว่าแล้ว โอ้เจ็บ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 อืม โอ้โหคนคนคน ไม่เล็งแม่งละยิงทีละนัดสองนัดเข้าไปเออ ถึงปืนค่อนข้างลูกใหญ่นะครับ เล็งดีๆเข้าหน้าให้เล็งดีๆแม่งไม่โดนสักที โอ้ย ขยับหัวทำไมนักหนาเนี่ยจะเล็งเฮ้ย เฮ้ย อือ พอดีผมเป็นนักสู้มาก่อนนะ การสู้นั่นสู้นี่ก็ค่อนข้างแพรวพราวนิดหนึ่ง แล้วปืนลูกซองไปไหนเนี่ยมันใช้ได้แค่สองปืนนะ <laughs> อ่าไม่ได้ไปไม่ได้ สามปืนนี่มีปืนพกด้วย โป้งเข้าหน้าให้ มีคานบิน มันยอมแพ้เราแล้วครับ อยากฆ่าแม่งเหรอเนี่ย อุ้ย พอดีพี่เป็นคนจิตใจดีไปหน่อยน้อง ถ้ายอมพี่ก็ให้อภัย เออ ถ้าไม่ยอมสู้พี่แบบนี้มึงก็ตายแค่นั้นเองน้องแค่นั้นแหละ <laughs> ลาก่อย นี่ศพคนเหรอเนี่ย โหยเวนทำอะไรกันน่ะ บูชงบูชาสร้างวัฒนธรรมโอ้โห โอเคเลย รู้จักทรงแล้วน่าจะมีแบบพวกเจ้านั่นเจ้านี่แน่ ไปเช็คดูก่อนเลย เข้าไปดูสิ จะปิดทำไมวะโถ
So you got me, you darn heretics.
แหม
You took Katya, and now you have me!
Damn, you are quick, Artyom.
อาเทียมนายเร็ว มาก
Look, we're just passing through. Let us through peacefully, our guys won't shoot.
เฮ้ยดุ๊ก
We've been easy on you people the whole time, and Katya asked us to take her along herself.
โอเค
Do you get me?
ไป
Sure thing.
เป็นผัว แคทย่าปะเนี่ย
First you kill off the local cutthroats, and then you switch to us. Will you kill elders and children too? Or have you drunk enough blood already?
มันจะตุกติกกับเราเปล่าวะ คงไม่มั้ง
Leave us for good now. God may punish you for your sins, but my responsibility is to tend my flock.
โอเค เปิด สะพานหน่อย
That's a good boy.
เปิดหรือลงวะเนี่ย
Hear me, brothers! Hold your fire! You hear me? I'll excommunicate everyone who shoots! Well, I did all I could.
มันต่อ ต้านการยิงเหรอ
Just don't shoot. And tell the driver to keep it slow.
โอเคก็โดนชุดไม่ ชุดแล้วเนี่ยโอเค
The bridge is in shambles.
โอเคเอาไม่ใช้ปืนแล้ว
Don't stop, or the bridge might collapse. You will have to jump.
Aurora, Duke here. We've reached an agreement.
Give the lever to me.
They will let us through if we don't shoot and move slowly. And don't stop. I repeat, do not stop.
โอเคโดนชุด พูดรู้เรื่องนะเนี่ย
Artyom, let's jump!
ไป แจม
Well, that's a job well done, huh? <laughs>
รอด อย่างน้อยดูก็ไม่ตายแล้ววะนี่ไง
We left Volga behind. The endless expanses of Russia stretched before us now.
เราปล่อยโลก้าไปข้าง หลัง โวก้านะ
The bridge dwellers had finally decided to believe that we were not demons and let us pass. I was
And I was like ว่ะ
invaded their world, and it's not up to us to destroy it,
ไม่ได้ขึ้นกับ เราที่จะทำลายมัน
no matter how stupid it may seem. Electricity is a sin. Is that really worse than the lies we were told in the metro?
ไฟฟ้าคือ บาป
About how the whole world was dead and there was nowhere to go?
อืม
Everybody in the tunnels bought that convenient lie.
อ่าทุกคนที่อยู่ใน
Once we reach Yamantau, we will at least know if that lie was justified.
อุโมงค์ นะใต้ดินนะ นะเออก็มีชีวิตที่
Since so far we haven't met any signs of enemy occupation.
สะดวก สบาย เป็นเรื่องที่ โกหกนะเออ วันครั้งที่เราถึงยามันไตแล้วเราจะแบบได้พบกับอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออหนึ่งศูนย์แปดหกว่ะคืออะไรวะมึงใบหวยไปอยู่เนี่ย
Artyom. Artyom.
เฮ้ยอาเทรียม
Wake up, dear.
ตื่นหน่อยที่รักโอ้ยนั่งไหนนะ
Is he up yet?
เขาตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้ว
Artyom, the Colonel wants you on the bridge.
เฮ้ยอาเทียม ผู้พันอยากเจอนายตรงนู่นน่ะ
See you later.
Come on, wake up.
ไว้เจอกัน ตื่นน้อยไปเร็ว แฟนมันน่ารักนะครับ แอนนาภาคแล้วกับภาคนี้คือต่างกันมากภาคนี้คือแบบหน้า สวย
You did a great job there.
ดูดีโอ้โห
We're not home anymore,
จ๋าว่าแจ่ม
so we'd all better act like you did. Smoothly.
คืออะไรอ่ะดูดิ
It's not like there's many of us humans left now.
ศึกษาปืน เหรอ
So I hope someday we will be able to trust
เอาออกไปดีกว่า โอเคเดี๋ยวค่อย ดูแล้วกันนะเดี๋ยวมีเวลาผมมาดูเล่นคนเดียว
because Because they are people too.
อาจจะเอาเข้าไป
Am I bothering you?
นี่ผมได้เปิด Ray Tracing นะเนี่ยแม่งดูดูเงาดิตรงประตูเลยสวยไหม
Sorry, I'm in a philosophical mood today.
Uncle Tokarev has already set his shop up.
ว่า ไงนัทยานัท ยา
Wanna go look? It's so cool.
เจ๋งไหมล่ะ
Here, Uncle Artyom.
Ah, hi, Artyom. See my new place? Fit for a king, I must say.
จู่ๆก็ได้พื้นที่ใหม่อ๋ออ๋อ
Now, what do you think of this workbench, eh?
เป็นแบบ พนักงานขนอาวุธ
Everything is within reach.
<laughs> ของก็ดีอยู่นะ
Yet, there's so much space left.
อ่า จัดไป ไม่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 ขายทิ้งอันเนี้ยไม่ซื้ออยู่แล้ว
Most of the stuff you and the guys found outside and gave to me went into making this workshop happen.
ปืนมันใช้ได้แค่สองปืนนะ ดิ เออไป
So thank you.
อ่า อ่า
We'll have to keep pitching in like this too.
โอเคครบ
Looks like we're facing a long journey, and useful things like ammo or equipment don't grow on trees.
ไม่ ครับอะครับ ใส่อะไรได้บ้างอะ ไม่ แล้วเนี่ยก็เต็มละ
Plus, the further from Moscow we get, the harder they'll probably be to get.
โอเค โอเค ครบครบ
So don't forget to collect all the materials you find to keep us going.
แล้วเนี่ย ครบเหมือนกัน คือไม่มีอะไรใหม่เลยเหรอ โอ้ my god
There's so many things to do.
โอเค ของเดิมมันก็ดีอยู่ แล้วนี่สินะ
I haven't decided where I'm going to work on the suits, but I'll have to, and soon.
ทุกคนถอดเสื้อนะครับ ใช้ ชีวิตสบายๆนะ ไปตามราง นี่อยู่ข้างนอก มากี่ปีแล้วเนี่ย
Oh, smoke break. That's good.
บุหรี่นี่มันสุดยอดจริงๆ สูบหน่อยก็ได้มา อยากลอง เฮ้ย เอากระดาษไป
Oh, this is one mean smoke.
ลองดูดดู
Damn, this is rough.
เฮ้ย มันเยี่ยมไปเลย
Well, <clears throat> nothing we couldn't take.
คือมันแค่อยากลองนะ เหมือนแบบเคยอ่านว่าทำเจอนั่นเจอนี่นะ
Oh.
ไม่ไหวว่ะเฮียบอก กูไปดีกว่า
Well, you are the right kind of guys. I mean, you, the Colonel, Duke, that guy did a swell job on that bridge.
อืม นี่คือเค รสนะอ๋อที่เราเพิ่งเจอมา
And now he's bragging about it like a child.
เครสมันอยู่ข้างนอกมา นานแล้ว ดิ
He's a child, really.
เราหมก อยู่แต่ใน tunnel นะ
No, a child.
ไอ้หมกอยู่แต่ใน
But
อุโมงค์นะ
he's good.
เออ อยู่ใต้ใต้ดินอะ
So, uh, yeah, what did I want to say?
อย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าเรา อยู่แถวมอสโก
Ah, yes. Uh, thank you.
พออยู่แถวมอสโกก็ แบบ
You, you people accepted me, and, and
Some of our people are starting
เจอเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ
I... I, I'm a simple guy. I, I, I will play
แล้ว สะพานที่บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
Okay?
ตรงนี้เหรอ วิเล่นกีตาร์ได้วะแม่ร้องจีบกันอยู่เธอเอ้ยเด็ดดีมีอยู่นะ
Stop it already! Uh, Artyom, Well, what did you
เอาว่าไง ทิม
The colonel's waiting for you on the bridge.
expect? <laughs>
โอเค
So, what's up with your plate carrier?
ไป
Tokarev was mad.
นะนี่โคโรเนล
Come here, Artyom.
เอ้ยว่าไงเดียนมานี่ ไม่ทำอะไรเอาฟัง
Listen. I had a talk with the Ark. All thanks to Tokarev. He got the decoder working.
ทักคาเลฟคือได้คุยกันแล้วเหรอ
Ark, come in. Come in, Ark.
The Ark over
Over.
อ๋อหัดเทปไว้
This is Ark. Uh, identify yourself. Uh, over.
This is Colonel Sviatoslav Melnikov speaking. I'm in command of a special operations force. We have received your signal and are currently heading your way.
ทำไมคนตอบกลับมันดูแบบแปลกๆวะ
Do you copy? Over.
Yes, yes. Uh, hear you loud and clear.
Who am I talking to? Uh, how do I address you?
Uh, Deputy Chief of Communications Department, Major Ivanov. A, a moment.
Oh, yes, Major. I understand that a checkup is in order.
อืม
Great, Colonel. Um,
มันฟังดูพิลึกไงไม่รู้แฮะ
Melnikov? Simply capital. I am sorry for the lack of trust, but as you know, the situation is dire and the enemy is always ready to strike.
I do understand, Major,
มันพิลึกจริงนะ <laughs>
and I hope that you could tell the leadership that my people are true to their duty and will be at their full disposal as soon as we arrive. Over.
Thank you for the great news. How large is your force, Colonel?
I have a squad of the best operatives the Special Forces have to offer.
A squad? Ah, I see. Well, this is great. Great!
Great
Yes, uh, we aren't a large force, but we bring a message of extreme importance. We are heading towards you from Sector K six Alpha. Do you have any data on enemy forces we might encounter on the way?
Sector เค ซิก
Over.
Just a moment, I have to check. Mm, uh, K six, uh, Alpha, you say? Uh, as far as I can see, there have been no enemy encounters in reported in the area, Colonel. I regret. I must end our conversation here, but know that we are waiting for your arrival. I am making my report immediately, and I am sure the Minister of Defense will be eager to see you.
อ่า
This is a great honor. Thank you.
โอ เคครับเหมือนแบบมันอ่อยเราไป
Just a few words more, though.
แล้วแหละผมว่าสภาพนี้ไม่น่ารอดว่ะไม่น่าเจออะไรที่แบบแบบ
Uh, what is the general situation there, Major? Please.
อารยธรรม ดีๆหรือว่าทหารจริงๆผมว่า
Colonel, sir, you understand this is classified information,
ไม่น่าใช่ว่ะจริงไหม ผมไม่ดูสรุปมานะตอนนี้คือยังไม่ได้ดูนะไม่ได้แซง
but I do understand you.
นะเนี่ยไม่ดูจริง
We are doing fine. Do not worry. Well, see you in the Ark.
อ่ะ
Over and out.
โอเค
I serve the people.
คือเราเรียกว่า The Ark นะ
Over and out. So, do you get this now, you doubting Thomas? <laughs> I'm so excited my hands are still shaking.
มือยังสั่นอยู่เลย
The minister himself!
แล้วดูยามาย่ายิ้มแย้มมาก
This, this is incredible.
<laughs> ขอเซฟหน่อย
By the way, Artyom, you should take a look at the map.
อ่ะโอเค
As you can see, we are heading almost straight for the Yamantau complex. Katya and Chris tell me that the line there is in decent condition.
อื ไปตามลายนะครับ ไปตามลายที่ไม่ใช่แบบลายเขียวๆที่เราคุยกันนะไม่ใช่นะ
We are approaching
<laughs> เรากำลังถึงยามันไตบังเกอร์ อ๋อ ก่อนจะถึงเทือกเขายามันไตนะต้องเจอบังเกอร์ก่อน
Radio contact with the bunker has completely dissolved Miller's resentment towards me for destroying our previous lives.
The final destination is our long journey. โอ้ ไกลมาก อ๋อ จากวิดีโอที่เราได้ยินคือเป็นบังเกอร์
He is eagerly anticipating the meeting with the minister.
เหมือนเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่ของ
Probably such things are important for a career
โคโลโนมาก่อนนะครับ อืม
are less interested.
แล้วก็อยากเจอเรา มากๆ
They are asking important questions.
เป็น ministry เป็น รัฐมนตรี
Where are the occupying forces?
การป้องกันประเทศเหรอ ไม่รู้
Why is there just wilderness and people gone wild around?
เขา สัญญาว่าแบบ
What's stopping the government from restoring the country?
เอออยากเจออะไรเงี้ยนะเอออยากเจอให้ได้
What was being done in the last twenty years?
ตื่นเต้น มาก
Miller believes that we'll get all the answers. He will be pardoned, as well as Anna and I.
อ่า
And we will all return home to the metro.
You a pardon as well as Hannah and I we will return home. เอ้า ก็จะกลับบ้านเหรอ กลับไปที่นู้นนะไกลๆ คือแบบถ้ามันอยู่ได้จริงๆนะก็จะ return home กลับไปนะครับ เพราะแบบมันอยู่ได้นะอะไรอย่างงี้มั้ง
Rail car, what's going on ahead? Over.
Everything's abandoned, but the truck is okay. Over.
ทุกอย่างถูกทอดทิ้ง